ว่าไปแล้วเราผิดไหมที่เราชอบกินขี้หมาแห้ง เรื่องมันเกิดขึ้นตอนเราอยู่โรงเรียนประถม เราเป็นเด็กที่เข้าสังคมไม่เก่ง ทำให้เราไม่มีเพื่อน ตอนพักกลางวันเราจึงไปนั่งเล่นกับหมา แต่อยู่มาวันหนึ่ง วันนั้นเป็นวันเด็ก เพื่อนๆในห้องของเราก็ไปเล่นกิจกรรมต่างๆที่ทางโรงเรียนจัดไว้ให้ แต่เราไม่อยากเล่น เราจึงเดินไปหาหมา แล้วเราก็ไปเห็นหมากำลังขี้อยู่ เราตกใจมาก เพราะเราไม่เคยเห็นหมาขี้ พอหมาขี้เสร็จ เราก็ไปดูขี้หมาด้วยความดีใจ นับตั้งแต่นั้นมา เราก็มาดูขี้หมาก้อนนี้ทุกวันเลย แต่ไม่นานขี้หมาก้อนนี้ก็เริ่มแห้ง แต่สิ่งที่น่าแปลกใจกว่านั้นคือ ยิ่งขี้หมาแห้งยิ่งมีกลิ่นที่หอม เราดมกลิ่นนี้อยู่นาน แล้วเราก็ตัดสินใจกินขี้หมาแห้ง รสชาติของมันอร่อยมากๆเลย จนเราหยุดกินไม่ได้ วันต่อมาก่อนไปโรงเรียน เราได้ไปเก็บขี้หมาแห้งทั้งหมู่บ้าน แล้วเราก็แอบเอาไปใส่ในอาหารกลางวันของเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆของเรากลับอาเจียนออกมา เราผิดไหม
ว่าไปแล้วเราผิดไหมที่อยากตัดขาดจากพ่อ พ่อเราไปมีเมียน้อยตอนแม่ท้องได้8 เดือน พอวันที่แม่คลอด พ่อแค่เซ็นเอกสารให้ใช้นามสกุล ตั้งแต่ที่เราคลอดมา พ่อก็ไปอยู่กับเมียน้อยของพ่อไม่กลับมาอีก เราเลยหาเงินใช้เองตั้งแต่เรา8 ขวบ เราอยู่กับยายตั้งแต่เล็ก เพราะแม่ต้องไปหาตังค์บ้านพ่อ อยู่ข้างๆบ้านยายพ่อไม่เคยถามถึงเราเลย จนเราอายุได้9 ขวบ แม่ได้รับเรามาอยู่ด้วย แล้วมีคนมาจีบแม่ เราก็ให้แม่มีแฟนใหม่ แฟนใหม่ของแม่เลี้ยงเรากับแม่จนสบาย เรากับแม่แทบไม่ต้องทำอะไร แต่พอเรา15 ปี เราก็ได้กลับไปหายายแล้วเจอพ่อ ไปแล้วเราผิดไหมที่ไม่ชอบเวลาญาติมานอนห้องเรา สวัสดีค่ะ เราอายุ 14 แล้ว ตอนนั้นมีญาติมาเที่ยวบ้านเรา แต่ตอนนั้นห้องนอนไม่พอ แม่เราเลยให้ญาติ2 คน คนแรกอายุ 10 ขวบ คนที่2อายุ 7 ขวบ มานอนห้องเรา เรามีท่าทางไม่พอใจอย่างมาก เพราะห้องนอนเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรา แถมในห้องนั้นเราก็ยังเก็บโมเดลไว้ด้วย เราเลยตัดสินใจบอกแม่ไปตรงๆว่า ให้พวกเขาทั้งสองคนไปนอนกับพ่อแม่ของพวกเขาไม่ได้หรอ แม่ก็เลยตอบมาว่าต้องเสียสละสิน้องเขาจะได้นอนสบายๆ ในสมองนั้นเรามีคำถามมากมาย ว่าแม่ไม่เป็นห่วงเราหรอ เห็นพวกเขาดีกว่าลูกแท้ๆหรอ เราจึงต้องยอมนอนข้างนอกตรงโซฟาห้องนั่งเล่น ตอนเช้าก่อนที่พวกเขาจะกลับ หลานแม่คนที่อายุ 7 ขวบ ได้ขอตุ๊กตาสีขาวที่เพื่อนของเราซื้อตอนวันเกิดให้ ก่อนที่เขาจะย้ายโรงเรียนไป แม่ก็ให้ไปโดยที่ไม่ถามความคิดเห็นเราเลย พอพวกเขากลับไปแล้ว เราก็ได้เข้าห้อง ก็พบเจอกับสภาพห้องที่เรารับไม่ได้ ทั้งเอาขนมมากินบนที่นอน ทำลายโมเดลเรา เอาเสื้อผ้าของเรามาใส่เล่น เราเลยเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ แม่ก็เลยตอบกลับมาว่าน้องยังเด็กอยู่ แม่ยังไล่เราไปเก็บ ถามว่าเราควรเก็บหรอ เราผิดหรอ ว่าไปแล้วเราผิดไหมที่ไม่ต้องการใคร แม้แต่ครอบครัว วันนั้นเราได้ทะเลาะกับแม่เพราะเรื่องการเรียน เราไม่เห็นลิงก์ที่อาจารย์ส่งมา อาจารย์เลยทักไปบอกแม่ ผู้ปกครองคะ น้องไม่ได้เข้าเรียนคาบคณิตค่ะ ทางครอบครัวมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ ตอนเย็นแม่เลยถามเราว่าทำไมไม่เข้าเรียนด้วยเสียงโกรธ เราเลยบอกว่าหนูไม่เห็นลิงก์ที่อาจารย์เขาส่งมา แม่เลยพูดต่อว่ามันคือข้อแก้ตัว แม่ไม่เชื่อลูก ลูกไม่เคยทำอะไรให้แม่ไว้ใจเลย แล้วแม่ก็ออกไป เราก็ล็อกประตู เราก็ล็อกประตู แม่บอกว่าไม่ต้องล็อกประตู ลูกไม่มีสิทธิ์ เราก็นิ่ง วันต่อมา เราก็จะไปหยิบโทรศัพท์ แต่เราไม่พบ เราจึงหยิบโทรศัพท์บ้านโทรหาแม่ แม่โทรศัพท์หนูหายไปไหนอะแม่บอกว่า ก็แม่ยึดไง ก็อยากไม่ตั้งใจเรียนเอง ตอนนั้นเราทรุดเลย เพราะเราอยู่ที่บ้านคนเดียวต้องเรียนออนไลน์ แต่แม่เอาโทรศัพท์ไป ตอนเย็นแม่ถามเราว่าทำไมไม่เข้าเรียน เราเลยบอกว่าก็แม่เอาโทรศัพท์หนูไปไง แม่ก็บอกว่าไม่รู้จักแก้ปัญหา เราก็เหนื่อย เพราะแม่ไม่เคยคิดเลยว่าเราจะเรียนยังไง พอวันต่อมาพี่เราก็อยู่บ้าน เราก็เรียนในห้องแต่เข้าลิงก์ไม่ได้ เราเลยเรียกพี่ให้เข้ามาช่วย พี่ก็เข้ามาทำให้ เราบอกว่าแค่นี้เองง่ายๆ ทำไมทำไม่ได้ ไม่มีสมองหรือไม่มีปัญญาคิด แล้วเราก็บอกว่าต้องการอะไรด้วยเสียงดัง พี่เราก็บอกว่าจะเสียงดังทำไม รับไม่ได้หรือไง แล้วก็มาบีบแขนเราจนแดง แล้วก็เดินออกจากห้องไป พอตอนเย็นพี่ก็ไปบอกแม่ แม่ก็บอกสมน้ำหน้าอยากเสียงดังเอง แล้วเราก็บอกว่าพี่เขาว่าหนูก่อน แม่ก็บอกเถียง แล้วก็เอามือมาตีหนู3 ที เราร้องไห้วิ่งเข้าห้อง แม่ก็วิ่งตามมา ใช้ไม้เรียวพร้อมมาตีเราจนเลือดออกค่ะ ส่วนพ่อเราเสียแล้วนะคะ เราผิดเหรอ ไปแล้วเราผิดไหม
ที่เราไปตบหน้าเพื่อนรักเรา มีอยู่วันหนึ่ง แม่เรา ซื้อโดเรมอนมาให้เราในราคา1 บาท เพื่อนเราชื่อโดมิตะ เราก็เลยให้เขาเล่น พอเราจะไปเข้าห้องน้ำไอโดมิตะก็กินกลืนเข้าไป เราก็เลยโกรธมาก พอเราฟ้องแม่แม่เราบอกว่าแค่1 บาทเอง มันจะน้อยอะไรกันนักกันหนา แม่มีเงินเยอะจะตาย พอเราบอกว่ามันเยอะหรอ เงินเรามีแค่0 บาทเอง แม่จะไปมีปัญญาซื้อได้ไง พอเรางอนแม่ เราก็ไปหยิบคอไอโดมิตะ เพื่อจะเอาโพนี่ของเรากลับคืนมา ไอโดมิตะก็ไม่ให้ ไอโดมิตะมันปวดท้อง ไอโดมิตะก็เลยไปเข้าห้องน้ำก่อน เราก็เลยวางแผนจะฆ่าไอโดมิตะ เราก็เลยเอามีดอิโต้ที่แม่เราสับหมูเป็นประจำ